เราสามารถทำกับข้าวกินเองได้ที่บ้านแล้วนะคะ เฮ้ย นี่คือ react นะคะ ตอนที่กินค่ะ นี่ยันจัง อร่อยไหมคะเนี่ย เอาดี ก็คือเก็บในกระเป๋านี้ได้ด้วย นี่หันมาสิ ฮะ อะไรหรอ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ เพื่อนๆจะบอกว่าเมื่อวานซืนนี้นะคะ ตัวเกมเนี่ยได้มีอัปเดตมาใหม่อีกแล้วนะคะทุกคน แต่ว่ารอบนี้นะคะก็อาจจะเป็นเกี่ยวกับในบ้านของเรานั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของในโรงเรียนนิดหน่อยนะคะ เพื่อนๆ ก็คือว่าทุกคนนะคะก็คงจะจำได้นะคะว่าบ้านของน้องอายาโนะนะคะ มีห้องครัวใช่ไหมตอนนี้นะคะทุกคนเราสามารถทำกับข้าวกินเองได้ที่บ้านแล้วนะคะ แต่ว่าปอเนี่ยนะก็ไม่รู้ว่าในการกินข้าวเนี่ยมันจะเพิ่มค่าอะไรหรือเปล่านะคะทุกคนนี่เลยค่ะก็ให้เรานะคะมาที่ตรงนี้ได้เลยนะคะ มันคือตรงเตาใช่ไหมแล้วก็ให้เรานะคะกดตัว E ได้เลยครับผมปึ๊บ นี่ทุกคนดูดิ มันจะขึ้นเมนูมาเลยนะคะ ก็จะมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะคะ มีทั้งหมด สิบ เมนูเลยนะคะ โอ้อันนี้คือถือว่าเก๋มากๆเลยนะคะ แล้วก็ไม่คิดเลยนะคะว่าเขาจะใส่รายละเอียดแบบนี้มาให้เรานะคะทุกคน เดี๋ยวปอจะมาลองให้ยันจังนะคะ กินซุปมิโซะดูแล้วกันนะคะว่าจะเป็นยังไงเนาะ ทางด้านขวามือนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของราคาที่จะต้องจ่ายด้วยนะคะ ซึ่งมันก็เป็นราคาที่ไม่ได้แพงเลยนะทุกคน แต่ว่าอันเนี้ยมันคือเมนูปลาใช่ปะ ก็อาจจะแพงนิดหน่อยนะคะ ทุกคนก็คือสี่ดอลลาร์นะคะ แต่วันเนี้ยเราก็แบบว่ามีเงินน้อยมากๆเลยนะ เดี๋ยวปอจะมาลองกินซุปมิโซะแล้วกันนะคะ เพราะว่าราคาถือว่ารับได้อยู่เนาะ มาค่ะ ปึ๊บ เฮ้ย นี่คือ react นะคะ ตอนที่กินค่ะ แต่ว่าจานที่วางอยู่ข้างหน้าของเรานะคะทุกคน มันคือซูชิค่ะ มันไม่ใช่ซุปมิโซะเนาะ แต่ปอไม่แน่ใจนะคะว่าถ้าเราลองกินเมนูอื่นแล้วเนี่ย หน้าตาของอาหารนะคะ จะเปลี่ยนไปหรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวทีนี้ปอจะลองมากินอย่างอื่นให้ดูบ้างแล้วกันนะคะ อ้าวมันกินต่อไม่ได้แล้วค่ะ อ๋อ ยงั้นก็แสดงว่าหนึ่งวันนะคะเราเนี่ยจะกินกับข้าวที่บ้านนะคะได้แค่หนึ่งครั้งเท่านั้นนะคะทุกคนคือตอนเนี้ยปอก็ไปทำงานนะคะแล้วก็หาเงินมาเพิ่มแล้วเนาะเดี๋ยวปอจะมาลองให้น้องเนี่ยกินเมนูอื่นบ้างแล้วกันนะคะเมนูต่อไปที่ปอจะมาลองชิมนะคะก็คือเมนูที่แพงที่สุดในบ้านของเรานะคะก็คือสี่ดอลเลยนะคะมาดูหน้าตาอาหารของเราวันนี้กันนะคะว่าจะยังเป็นซูชิอยู่หรือเปล่านะคะปึ๊บ อ๋อ ก็คือหน้าตาอาหารนะคะยังคงเป็นซูชิเหมือนเดิมเลยนะคะนี่ยันจังอร่อยไหมคะเนี่ยอืมก็อร่อยนะคะอาหารเช้าวันนี้เนี่ยถือว่าถูกใจยันจังเลยล่ะค่ะโอเคครับผมก็น่าจะเป็นประมาณนี้เลยนะคะไม่ว่าเรานะคะจะกินเมนูอะไรก็แล้วแต่เนาะหน้าตาของอาหารนะคะก็คือยังคงเป็นซูชิเหมือนเดิมนะคะทีนี้นะคะเดี๋ยวปอจะพาเพื่อนๆนะคะไปดูอัปเดตอันต่อไปกันนะคะว่ามันคืออะไรเนาะ มาค่ะเรามาถึงโรงเรียนแล้วนะคะสิ่งที่อัปเดตมาใหม่นะคะจะเป็นเกี่ยวกับท่าโพสของคนที่อยู่ในชมรมดนตรีนะคะเดี๋ยวปอจะขึ้นรูปมาให้ดูนะคะว่าอันไหนคือท่าโพสเก่าแล้วก็อันไหนนะคะคือท่าโพสใหม่นะคะ คือปอว่ามันก็มีความแปลกใหม่แล้วก็ดูแบบว่าเออได้เปลี่ยนแปลงอะไรบ้างเนาะแล้วก็อัปเดตต่อไปนะคะจะเป็นเกี่ยวกับเสียงไซเรนของตำรวจนะคะเวลาที่เรานะคะโดนแจ้งความหรือว่ามีใครนะคะแจ้งความนะคะก็จะมี
Are you
เสียงไซเรนตำรวจใช่ไหมคะแต่ทีนี้นะคะทุกคนถ้าเกิดว่าเราเนี่ยทำให้ตัวเกมนะคะโอเวอร์ใช่ไหมเสียงไซเรนตำรวจนะคะก็จะสงบลงค่ะเดี๋ยวปอจะมาลองสาธิตให้ทุกคนเข้าใจแล้วกันนะคะอืมก็คือว่า
okay?
เราต้องกำจัดคนนะคะแล้วก็ให้คนอื่นนะคะมาเห็นเนาะเขาจะได้แจ้งตำรวจนะคะเพื่อนๆนี่เลยค่ะเดี๋ยวฉันจะมา
Hmm.
เอาอุปกรณ์ที่อยู่ข้างหลังโกดังตรงนี้นะคะทุกคน เพราะว่าอาวุธชิ้นนี้นะคะก็เป็นของที่มาใหม่เหมือนกันนะคะ นี่เลยค่ะ เก็บได้ไหมโอ้ย เอาดี ก็คือเก็บในกระเป๋านี้ได้ด้วย ตอนแรกคิดว่ามันเก็บไม่ได้นะคะ เดี๋ยวปอขอขึ้นมาเข้าชมรมวาดรูปก่อนแล้วกันนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยไม่อยากให้ใครนะคะตกใจนะคะที่เห็นว่าเฮ้ยทำไมตัวเธอถึงเลอะสีแดงนะคะทุกคนเราเนี่ยนะจะให้เขาเนี่ยเข้าใจว่าไอ้สีที่มันเลอะเนี่ยมันไม่ใช่เลือดนะจ๊ะมันคือสีวาดรูปนะคะสวัสดีค่ะขออยู่ชมรมนี้ด้วยคนหนึ่งนะ อ่าเรียบร้อยค่ะทุกคน ปึ๊บเห็นไหมคะว่าตอนนี้เราสามารถที่จะทำอะไรได้แบบตรงๆแล้วนะแต่ว่าต้องเน้นเหยื่อนะคะที่อยู่คนเดียวก่อนแล้วกันนะคะนี่เลยค่ะขอเป็นมิโดริแล้วกันนะคะนี่ตามฉันมาหน่อยได้ไหมมานี่มานี่ มานี่เร็วมานี่เร็วเดี๋ยวปอจะพาเขานะคะมาที่บริเวณหน้าห้องคุณครูนะคะหรือว่าจะเป็นนางพยาบาลก็ได้นะทุกคนนี่ค่ะแล้วเราก็ทำการ อือเรียบร้อยทุกคนแล้วก็เก็บอุปกรณ์เลยนะคะตอนนี้เนี่ยก็คิดว่านางพยาบาลนะ คะต้องเห็นแน่ๆค่ะไปฟ้องคุณครูแล้วว่ามีคนตุย
No, it can't be. This is a tragedy.
นะคะ
Why would anyone do this? I'll call the police immediately.
สงสารมิโดรินะคะที่โดนเราเนี่ยโอ้โห
There's been a death at Academy. We need help right away.
ฆ่านะคะ ตอนนี้นะคะก็นางพยาบาลนะคะโทรแจ้งความแล้วนะเดี๋ยวปอจะมาเร่งเวลานะคะแล้วก็รอให้มีเสียงไซเรนตำรวจนะคะทุกคนคือเสียงไซเรนนะคะจะมาช่วงเอ่อหนึ่งนาทีก่อนที่เวลาจะหมดนะคะทุกคนใกล้แล้วใกล้แล้วประมาณนี้ปะนี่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 เดี๋ยวปอต้องรีบหาเหยื่อคนต่อไปนะคะเพื่อนๆเอาเป็นคนที่อยู่แถวๆนี้แล้วกันนะคะเฮ้ยแถวนี้ไม่มีใครอยู่เลยหรือนี่ไงนี่ไง มีคนอยู่นะคะเดี๋ยวปอจะรีบมา จัดการเลยค่ะเรียบร้อย อะไรคะแล้วเราก็อุ้มนะคะผู้หญิงคนนี้นะคะไปห้องพยาบาลค่ะแต่ปอไม่รับประกันนะคะว่าถ้านางพยาบาลเห็นแล้วเนี่ยเสียงจะหายไปหรือเปล่านะคะนี่หันมา สิ
What have you done?
ฮะ อะไรหรอ
Stop right now!
อ้าย เห็นไหมคะว่าพอเราโดนจับปุ๊บนะคะเสียงไซเรนนะคะก็จะหายไปเลยค่ะ ทุกคนเก็ตไหมเออก็คิดว่าทุกคนไม่น่าจะงงใช่ไหมเอ่ย <laughs> เดี๋ยวปอจะมาสรุปให้คร่าวๆเลยแล้วกันนะคะ คือว่าตอนที่เสียงไซเรนเนี่ยกำลังดังใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าตัวเรานะคะทำให้ game over โดยการที่โดนจับตัวได้เนี่ยก็คือเสียงไซเรนนะคะก็จะหายไปเลยค่ะ ทุกคนประมาณนี้นะคะ มาค่ะ อัปเดตต่อไปนะคะจะเป็นในส่วนของ Magical นะคะทุกคนให้เรานะคะมาที่วิดีโอเกมเลยครับผมปึ๊บนี่เห็นไหม ตัวเราเนี่ยกำลังจะเข้าเกมนะคะ เพื่อเล่น Magical Girl Party Miyuki นะคะทุกคนไปครับผม เท่าที่ปอจำได้เนี่ยเหมือนกับว่าเขานะคะจะเพิ่มพลังชีวิตของเรานะคะ จากสามเนี่ยให้กลายเป็นห้านะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะว่าพลังชีวิตของน้องเนี่ยจะเพิ่มขึ้นนะคะ จากสามเนี่ยเป็นห้านะคะเพื่อนๆ อุ้ย คือเกมนี้นะคะ ใครที่มี skill เนี่ยก็คือมาเล่นได้เลยค่ะ แต่ปอคือกากมากๆเลย ตอนนี้คือพลังชีวิตปอเหลือแค่สองค่ะ ถ้าปอโดนก็คือตุยอีก <laughs> ตุย โอ้ยตุยตุยค่ะทุกคน เอื้อ เห็นไหมคะว่ามันก็เล่นยากอยู่นะ คือปอเนี่ยไม่ค่อยถนัดเล่นเกมแบบนี้เท่าไหร่เลยนะคะทุกคน game over ค่ะ ปอได้ใช้พลังชีวิตนะคะ จนหมดเกลี้ยงเลยนะครับ เออ ก็ประมาณนี้เลยนะคะทุกคน ใครที่ชอบเล่นมินิเกมแบบนี้นะคะ ก็มาเล่นได้นะคะ ก็สำหรับอัปเดตในครั้งนี้นะคะ ก็จะมีประมาณนี้เลยนะคะ รู้สึกว่าอันนี้นะคะแค่เพิ่มเติมจากอันที่แล้วมาเท่านั้นนะคะ เอาละค่ะสำหรับคลิปในวันนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ปอกันด้วยนะคะ ทุกคนใครที่กดกระดิ่งไปแล้ว แล้วไม่ขึ้นแจ้งเตือนนะคะ รบกวนกดให้ปอใหม่หน่อยนะครับ หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนบ้างนะ วันนี้ปอขอตัวไปก่อนแล้วกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ ดูคลิปปอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน